อรัญญาชาแนล พาทุกคนมาเฮ็ดคั่วไข่ไร้น้ำมันจ้า หน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวสิพาไปเฮ็ดกันเลยจ้า ผัก มื้อนี้ใส่ผักบุ้ง ไข่ไก่สามหน่วย แล้วกะถั่วงอก ทุกคน เห็ดหิมะ อิหยังที่มีอยู่ในตู้ล่ะจ้ะ ง่ายๆ ทุกคน สามารถเฮ็ดกินซื่อๆ ก็ได้ บ่ต้องกินกับข้าว มื้อนี้อรัญญาเฮ็ดกินเป็นเมนูไร้แป้ง แต่ว่ากินผักเบื่อไข่ต้มจ้าทุกคน มาจ้ะ เดี๋ยวอรัญญาพาไปเฮ็ด ง่ายๆ เนาะจ้ะ เครื่องก็จะมีไข่สามหน่วย อรัญญาบ่ได้ปรุง แล้วก็ผัก ก่อนอื่นก็ต้มน้ำเดือด แล้วก็เอาผักลงไปเลยจ้า อรัญญาก็เทไข่ลงไป ซึ่งน้ำที่ใส่ต้มนี่ อรัญญาใส่แต่ผงนัว แล้วก็น้ำปลาแค่นั้นนะคะ บ่ได้ใส่อย่างอื่น อันนี้เฮ็ดจืดๆ น้ำตาลก็บ่ใส่เด้อจ้าทุกคน คน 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 โคเร โคเรจ้า หอม หอมทุกคน หอมน้ำปลาทุกคนจ๋า แค่นี้จ้า ลองไปเฮ็ดกันเบิ่ง ง่ายๆ แถมมีประโยชน์ ได้วิตามิน โปรตีนจากไข่ ลองไปเฮ็ดกันจ้า